ลามีน ยามาล หวังพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโร 2024 ฉลองวันเกิดครบรอบ 17 ปี ยามาลโชว์ฟอร์มสุดยอด ในนัดที่สเปนพบกับฝรั่งเศส โดยทำประตูด้วยลูกยิงไกลสุดสวยระยะ 25 หลา ตีเสมอให้ทีมชาติสเปน 1-1 ในนาทีที่ 21 ก่อนที่ดานี่โอนโมจะยิงประตูชัยในนาทีที่ 25 ส่งทีมกระทิงดุพลิกชนะและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูโร 2024 ประตูสุดสวยของยามาลทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึกยูโรรอบสุดท้ายด้วยวัย 16 ปี 362 วัน ทำลายสถิติเดิมที่โยฮัน ฟอนลันเทน กองหน้าสวิตเซอร์แลนด์เคยทำไว้ในศึกยูโร 2004 ที่ประเทศโปรตุเกส ยามาลยังทำลายสถิติของเปเล่ ตำนานลูกหนังโลกทีมชาติบราซิล ที่เคยทำประตูในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี 1958 ที่พบกับเวลส์ในวัย 17 ปี 239 วัน ทำให้ยามาลครองสถิติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทั้งยูโรและฟุตบอลโลก ยามาลกล่าวว่า ผมมีความสุขมากที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ ประตูนั้นมาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผมได้รับบอลแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร แล้วมันก็เข้าประตูไป ผมขอให้ชนะในรอบชิงชนะเลิศ ผมยังอยากฉลองวันเกิดของตัวเองที่เยอรมนีด้วย และผมก็มีความสุขมาก ดาวรุ่งรายนี้ต้องการฉลองวันเกิดของตัวเองด้วยการคว้าแชมป์ยูโร 2024 มาครอง ซึ่งจะเป็นการฉลองที่ยิ่งใหญ่ และน่าจดจำสำหรับเขาและทีมชาติสเปน